หน่อย นี่
เป็ดมันร้องไง แอบแอบแอบเหรอ
ไปไปอู้นุ่น มองไป ขนุนนะจะไปลอยกระทงนู้น
I am
จับดีๆ จับดีๆ
นะ
I am
อืมนะว่าจะไปลอยกระทง
อุ้ย
กระทงทุกคนน่าจะจมหมดแล้ว
อืม
ต้องแกมจนพัดทุกวายเลย So creepy.
I say don't touch the fire.
So
อืม
You try to touch the fire.
dangerous. No, I
You s- I say no, you say no, but you want to try.
อืม อืม
ขอให้อะไร
ขอ
มันเปียก
ขอให้
เออ ขอให้นาวาเป็นเด็กด
ขอให้นาวาเป็นเด็กด
ี สุขภาพแข็งแรงคร
ี
ไม่ป่วยไม่ไข้
ับ อืม ไปแล้วกระทง
Good boy good boy
นี่กระทงนาวาไปแล้ว
สาธุก่อนสาธุก่อน
สาธุครับ
สาธุ
หัวขี้ปืน
สาธุสวยๆสวยๆที่สวยๆ
โอ้มีปูด้วย <laughs> มาลอยกระทงแล้วเห็นปูด้วยนะว่าจะลงไปครับ
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเปียกเปียกเดี๋ยวเปียก
The water
ไปแล้วไปแล้วหมูส่งมันไปแล้วลูก
มันว่ามันมีแค่บริกมันเป็น water
เออ
เอ้ยว้าว
อืม ไปแล้วกระทงนาวาไปแล้วนะ
มีปูด้วย เมื่อกี้ฉันเห็นปูอยู่ตรงโคนไอติม
เออ เดินมาจากคนไอติมก็มีดูนะบรรยากาศนะ อืมนาวาลอยเสร็จแล้ว
โอ้ย ฉันเห็นของฉัน
เหรอไปแล้วเหรอลูก
ใช่แต่เขา
มันลอยไปแล้วเหรอ
เขาอยู่มันดู
อืม